ครับกับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Let's Eat Channel นะครับวันนี้เราจะมากินอาหารอินเดียกันนะ ผมเป็นคนที่ชอบอาหารอินเดียอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเคยไปอยู่ที่อินเดียมาแล้วก็ หาพอมาอยู่ประเทศไทยแล้วหากินยากมากแล้วก็ค่อนข้างแพงนะมาเจอร้านนี้ร้านข้าวหุงราคาแบบรับได้เลยไม่แพงเลยนะครับ นี่สั่งเป็นชิคเก้นไบยานีนะครับแล้วก็แกงกะหรี่แล้วก็ นี่โรตีเดี๋ยวมาชิมกันนะครับ ชิคเก้นไบยานีต้องใช้มือนะฮะตอนอยู่อินเดียก็ใช้มือ เนี่ยแหละ ข้าวอินเดียของแท้ครับ มีคนเคยถามว่า ข้าวหมกไก่กับไบยานีมันต่างกันยังไงมันต่างกันนะครับเครื่องเทศมันต่างกันนะ มันไม่เหมือนกันแล้วก็ซอสเนี่ยซอสมันจะเป็นซอสอย่างเงี้ยซอสขาวๆเนี่ย เทไปหมดแล้วมันเหมือนเป็น โยเกิร์ตเหมือนเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่ใช่เหมือนข้าวหมกไก่ปกติ แล้วก็ข้าวถ้าเป็นข้าวไบยานีจริงๆเนี่ยของอินเดียมันจะเป็นข้าวแบบเม็ดยาวๆอย่างเงี้ย มันจะไม่เหมือนข้าวหมกไก่บ้านเรา ต้องกินแบบนี้ครับ กินเดือนที่ถึงตอนอยู่อินเดีย ข้าวอินเดียมันจะเป็นยาวๆอย่างเงี้ยอร่อย น้ำจิ้มนะน่าจะเป็นน้ำจิ้มข้าวหมกไก่เอามากินด้วยกันได้ครับ เครื่องเทศเขาจะจัดกว่าข้าวหมกไก่ปกตินิดนึง ไบยานีเนี่ย ไก่ ห่อโรตี อร่อยมาก อินเดียแท้ๆเลยเนี่ย แต่โรตีมันจะไม่เหมือนที่อินเดียนะโรตีแบบไทยๆที่อินเดียเขาเยอะนาน ตอนอยู่อินเดียผมชอบอย่างหนึ่งเขาเรียกพานิปุริมันเป็นลูกกลมๆกินไปแล้วมันจะเป็นน้ำแตกในปากโคตรอร่อยเลยนะ หาไม่ได้ หาได้มันจะกินโชว์ให้ดูครับ เดี๋ยวมาลองกินแกงกะหรี่เนื้อดูนะครับ เข้มข้นมากต้องกินกับโรตีจะดีสุดแล้ว สุดยอด เนื้อนี่ นุ่มมากครับ อร่อย อร่อยจริง เงินไม่แพงวะ อันเนี้ยเข้มข้นมากเหมาะกับกินกับโรตีหรือไม่ก็ขนมปังก็ได้นะครับแค่น้ำมันยังอร่อยเลย อร่อยมากครับทั้งหมดเนี้ยรวมแล้วเนี่ยประมาณ200กว่าบาทไม่แพงนะ จริงกินได้หลายคนแต่ผมกินคนเดียว อยู่แถวสุขาภิบาล3นะครับสั่งได้ร้านเขาอร่อย เปิดเน็ตแล้วเจอเสร็จโอ้โหรีบสั่งเลยอยากกิน แค่เห็นข้าวของอินเดียเนี่ยผมก็อยากแล้ว ข้าวมันจะอร่อย แต่ตอนอยู่อินเดีย ถ้าไม่เอามาทำเป็นไบยานีเนี่ย หุงเป็นข้าวปกติผมว่ามันเหม็นเหม็นสาบหน่อยครับ เราก็ไม่รู้ว่าแต่ที่เนี่ยไม่เหม็น ข้าวของอินเดียนะครับ ไก่ ห่อโรตีนะครับ จุ่ม บางคนบอกว่าอาหารอินเดียเหม็นจริงๆมันไม่ได้เหม็นอย่างที่คิดนะครับ กินได้ครับ ก่อนไปอยู่ผมก็กลัวเหมือนกันพอไปอยู่ติดใจครับ แต่ที่อินเดียก็เป็นร้านเฉพาะเพราะว่าส่วนมากคนอินเดียกินเวจกันทั้งเมืองไม่ค่อยกินเนื้อสัตว์กินแต่แป้งอย่างเดียว จบแล้วครับใครชอบก็ฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับอิ่มมาก คือชุดนี้มันสั่งมามันต้องกินทั้งหลายคนเนี่ยกินคนเดียวกินไม่ไหวจริงๆขอบคุณมากครับ